สวัสดีครับสมาชิกใหม่เมื่อเราได้มีการสมัครแล้วนะครับ ทางบริษัทเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปหาเรานะครับ ใน เอส เอ็ม เอส นั้นนะครับ มีลิงก์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วนะครับ เราก็จะได้แอปพลิเคชันนี้นะครับ ทีนี้เรากดเข้าไปเลยนะครับ เรามาที่โปรไฟล์ล่างขวามือนะครับ แล้วเราก็จะเจอลิงก์สองลิงก์นะครับ อยู่ข้างบนนะครับ ลิงก์แรกนะครับ เราลองกดไปนะครับ ลิงก์แรกก็จะมีอยู่สองลิงก์นะครับ เราสามารถที่จะแชร์ไปให้คนอื่น เพื่อสมัครเป็นสมาชิกต่อจากเรานะครับ รหัสเขากับรหัสเราก็จะผูกกันนะครับ แนะนำให้แชร์ลิงก์เขียวนะครับ และอีกแบบหนึ่งนะครับ สมมุติว่าคนคนนั้นน่ะเขาไม่เป็นนายหน้ากับเราแน่ แต่เขาเป็นลูกค้าเราได้ เขาซื้อประกันให้เขาโหลดเพื่อซื้อประกันในแอปนั้นนะครับ ก็มากดที่ลิงก์นี้นะครับ ลิงก์ตรงนี้นะครับ เราก็ส่งลิงก์นี้ให้ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งเมื่อเราส่งแล้วนะครับ เราจะส่งทางไลน์หรือทางไหนก็แล้วแต่นะครับ ลิงก์นั้นก็เป็นลิงก์ของเรานะครับ เมื่อเขาสมัครปุ๊บ ก็จะเป็นผูกกับเราทันทีนะครับ เราสามารถที่มีรายได้จากสองลิงก์นี้โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะครับ เขาอาจจะซื้อประกันในแอปนั้น โดยที่ไม่บอกเราแต่เรามีรายได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราบอกให้เขาเข้าใจนะครับ เขาก็เอาลิงก์ของเขาไปแชร์ให้คนอื่นอีก ซึ่งคนอื่นๆนั้นนะครับ คนอื่นๆที่เราไม่ได้แชร์เลยนะครับ คนอื่นๆนั้นนะครับ ก็จะมาเป็นทีมงานของเราทั้งหมดนะครับ เมื่ออยู่ไปอยู่ไปนะครับ เราอาจจะมีรายได้นะครับ ขอให้ขยันแชร์ลิงก์ไว้นะครับ